ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง One Two Go อีกแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้เราจะมาทำการเปิดกล่องอ่ากล่องนี้เลย USA นะครับผมอ่าจำนวน ห้าสิบ กล่องนะครับ สิ่งที่เราอยากได้ก็นี่เลย Heavy นะครับ นี่เลย ของภายในกล่องก็ตามนี้เลยครับผม อยากได้ Heavy อยากได้ Heavy มาดูกันว่าอ่าห้าสิบ กล่อง Heavy จะออกไหมนะครับผม โอเค เราจะไปเปิดในเซิร์ฟ trade นะครับผม เอากล่องออกแล้วกัน ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ขอตัดภาพไปอ่าตอนที่อยู่ในเซิร์ฟ trade เลยแล้วกันนะครับผม โอเค ไปกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ trade แล้วนะครับผม เราก็ได้ทำการเอากล่องออกมาแล้วนะครับผมจำนวน ห้าสิบ กล่องนะ นี่เลยประมาณนี้ เดี๋ยวหาวิวดีๆเปิดก่อน นี่เลยตรงเรือ ของดีต้องมา ของดีต้องมา ไป เริ่มกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเสียเวลานะครับผม ไปครับกล่องแรก มา กล่องสอง มา กล่องสาม อุ้ย custom มาครับผม กล่องสี่ กล่องห้ายาวๆแล้วแล้วกันหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง heavy มาครับผม <laughs> สวยครับผมสวยสวย คลิปนี้เราไม่เกลือแล้ว โอเคไม่นับละ ไม่เกลือครับไม่เกลือคลิปนี้ไม่เกลือ ไปครับ มาเฉยอะไรเงี้ยเปิดแค่สิบกว่ากล่อง ปึ๊บอืม ปึ๊บ ปึ๊บมาอีกตัวลูก heavy มาอีกตัวหนึ่ง heavy อยู่ไหน heavy อยู่ไหน ปึ๊บ ปึ๊บอืม อีกตัวลูกอีกตัวหนึ่ง เปิดชิวๆแล้วละกัน เอ็ม หนึ่ง มาครับ เอ็ม หนึ่ง ได้อยู่ ชิวครับชิวชิว custom มาอีกตัวละ เฮ้ยสองใบเลยอะ แจ๋ว เปิดยาวๆไปครับ ยาวไป ยาวไป โอเค เหลือสามกล่องสุดท้ายครับผม Heavy มาอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ เอ็ม พี เจ็ด <laughs> ปึ๊บ เคไนท์แจ๋ว ได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บ โอเค โอเคครับ ก็จบไปสำหรับ ห้าสิบ กล่องก็ไม่เกลือนะครับ Heavy ออกนี่เลย อย่างเท่ <laughs> ได้ custom มา อ่า สองใบนะครับ แล้วก็ เอ็ม หนึ่ง อ่า ครบเซตเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็บทสรุปก็คือไม่เกลือนะครับ คลิปนี้ได้ Heavy ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย ยูฮู